ฝันถึงสันติภาพ
Menyuarakan alunan
ถ้ามันสันติแล้วมันเป็นมันจะเป็นยังไง
Memanggilkan kawan.
พอเรามาแต่งเป็นเพลงเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นเชิงคำถามแล้วก็เป็นการย้อนอดีตพร้อมไปกับความหวังของ อนาคตข้างหน้า
ความสุขในวันนี้ของเราคืออะไร
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
ผมเดินทางมาที่นี่เพราะว่า ความตั้งใจเหล่านี้เลยนะเป็นเจตนาของ วัยหนุ่มสาวที่อยากจะพูดเรื่องที่มัน จะลงใจขึ้น
ตายไปขอแค่คนข้างหลังได้พบกับสันติสุขและความรู้สึกเป็นยังไงพวกข้ารู้ดีที่สุดและขอให้มีความความ
เมื่อวานเนี้ยเรามีโอกาสได้อ่านเนื้อเพลงของทั้งสี่กลุ่มแล้วแต่ยังไม่ได้ฟังนะได้อ่านเนื้อเพลงแล้ว โอ้โห รายละเอียดเยอะมาก
Kita jadi umat Siti Hawa dan Adam. Dunia dah akhir zaman, syarikat cerah di malam.
ผมคิดว่าดนตรีหรือว่าเสียงเพลงมันเข้าถึงได้ทุกคนเลย ในภาษายาวีก็จะส่งสารถึงคนที่สูญเสียไปแล้วอ่ะที่สูญเสียจากเหตุการณ์ก็ส่งไปเราเปรียบตัวเองเป็นคนกลางแล้วจะพูดเรื่องจริงและก็จะพูดถึงทุกอย่างที่เกิดขึ้น
เห็นคนตายคนหายยิ่งเพิ่มไม่มีแววจะหยุดได้เลยพยายามหาเสรีภาพทำได้แค่วาดลงในกระดาษ
ตอนแรกเนี่ยเราพอเราได้ได้หัวข้อนี้แล้วเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเขียนยังไงดี เรามองถึงสันติภาพไม่เห็นเรามองถึงสันติภาพไม่ออกว่าถ้ามันสันติแล้วมันเป็นมันจะเป็นยังไง เราก็เลยเอาประสบการณ์ไปกรีดยางกับแม่บ้าง ไปทำสวนกับแม่บ้างพอเวลาเราไปทำงานเนี่ย เรามีความกลัว เราก็เลยเขียนออกไป
ภาวนาให้เป็นไปตามที่คิดกูอยากให้เพลงกะโหลกกะลามันเปลี่ยนไปกลายเป็นเพลงที่ฮิต
พอด้วยความที่มันเป็นอาร์ตอะครับเราเอาความงดงามทางการได้ยินทางเมโลดี้ทางเนื้อเพลงอะไรมาพูดกันตรงๆอาจจะดูเฮ้ยทำไมพี่พูดแรงจังเลยแต่พอเนี้ยเฮ้ยพอดีว่ะขอฟังอีกรอบนึงอ๋อเรื่องเมื่อกี้เหรออ่า คงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนชอบทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามันมีคนเข้าใจสิ่งที่เราทำจริงๆถือว่ามันสำเร็จ
แค่ขอเป็นคนระหว่างกลาง ที่พูดเรื่องจริง
เมื่อก่อนพวกเราเคยคิดจินตนาการวาดฝันไว้ เราก็เลยดิ้นรนเพื่อ ให้เรามีพื้นที่สร้างสรรค์ ในการคิดในการทำเพื่อให้ความฝัน ที่เราตั้งเป็นจริง
คำว่าเพลงแบบเนี้ยแบบเพลง relax เพลงอะไรพวกเนี้ยส่วนมากที่เราจะฟังก็คือจะเป็นจากมาเลเซียหรือว่าอินโดนีเซีย
ครับ
แต่ถ้าในสามจังหวัดเนี่ยไม่ค่อยมีเพลงที่ relax มาจากผู้หญิง พอมีโปรเจกต์ SENANG เนี่ยก็รู้สึกว่าจะลองไหมลองสักตั้งไหมเหมือนกับอยากให้มีผลงานของผู้หญิงด้วย
ผมชื่นชมนะครับสี่ทีมเนี่ยเอ่อเขามี character มีความเก่งที่แตกต่างกันออกไปบางวงอ่ะอาจจะ demo แบบคุณภาพเลยหรือบางวงอาจจะแบบเซอร์ๆหน่อยอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาถนัดครับแล้วก็จริงๆอ่ะพร้อมพัฒนาฝากถึงทั้งสี่ทีมนะครับเริ่มค้นพบว่าดนตรีเป็นสิ่งที่ชื่นชอบก็อยากให้ ทำมันอย่างต่อเนื่องนะครับอาจจะมีวันที่คิดออกและคิดไม่ออกนะครับก็อย่าเพิ่งไปเบื่อหน่ายแล้วกันครับก็เฝ้ารอว่าเดี๋ยววันหนึ่งคงได้เจอกันในเส้นทางดนตรีนะครับ เรื่องที่เราทำกันอยู่เหมือนจะเป็นแบบเรื่องเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่จริงๆมันมันขยายผลเป็นเรื่องใหญ่ๆได้นะครับเออแล้ววันนี้ก็เป็นเรื่องเล็กที่ผมจะบันทึกเอาไว้ว่าเราได้เจอกันแล้วนะครับขอบคุณจริงๆ ผมว่าวันนี้โปรเจกต์เป็นเรื่องความสุขที่จะส่งต่อโอกาสแล้วก็มอบอนาคตที่ยอดเยี่ยมให้กับ ใครก็ได้ที่อยู่ในประเทศไทยของเรา
แม้ว่าเด็กน้อยอาจไม่ใช่ผ้าขาว แต่ขอให้เรื่องราวไม่ได้ร้ายแรงจนเกินไป อย่างน้อยได้มองดูดาว ยังปลอดภัย ให้วันนี้เป็นวันที่มีความสุขใจ และขอเรียกว่า SENANG